สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะคะ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่นี่นะคะ บ้านอะไรนะ
น้องมะเกลือ
ชนเผ่าภูไทยบ้านหนองมะเกลือ
ภูไทย
ยินดีต้อนรับนะหมู่ที่หกนะ
ดง
ก็ ไปกันไปรออีก นี่เป็นซุ้มประตูนะคะ ก่อนที่จะเข้าหมู่บ้านเนาะ เลาะก่อนนะคลิปแรกมาถึง อันนี้ก็เป็นซุ้มประตูนะคะที่จะเข้าหมู่บ้าน
หมู่บ้านเนี่ยนี่ห่างห่างกันมากเนาะ
หลังคาห่างกัน เนาะ
อืม
ก็มี ลักษณะบ้านก็เป็นแบบบ้าน เมื่อกี้บ้านชั้นเดียวเนาะล้อมรั้วนะล้อมรั้ว ขอบชิดนะเรียบร้อย ปลอดภัยเนาะก็จะเป็นหมู่บ้านปลูกพืชผักขายนะ ปลูกปลูกต้นไม้นะเพราะ ต้นไม้ไปกล้าขายนะคะต้นดอกไม้ ผัก ต้นมะม่วง ขนุน
บ้านนี้มีป่าเยอะเนาะ
อืม
มันเป็นหมู่บ้าน
หมู่บ้านใหม่หรือเปล่าเขาตั้งหมู่บ้านใหม่ๆ ค่อยเป็นบ้าน
โอ้พืชผักอุดมสมบูรณ์นะคะ
ในหมู่บ้าน
ร้านไอ้ไอ้นั่นนะบ้านหลังเมื่อกี้มันห่างกันไง หลังคาบ้านห่างกันนะคะ
อืม
อยู่บนป่า
สิบเมตรยี่สิบเมตรเห็นหลังหนึ่ง
บ้าน
ห่างกันมากเลย
อืม
นี่จะเป็นอะไรนี่สีชมพูนี่
โรงเรียนหรือเปล่า น่าจะใช่ ใช่โรงเรียน
โอ้โรงเรียน
ว่าปัญหา
จะมีนักเรียนกี่คนกันเนี่ย ทำไมบ้านมันห่างแบบนี้
บ้านมีส่วน เลี้ยงวัวอยู่ข้างใน
โอ้บ้านสวย แล้วเขาปลูกอะไรนะมีมีเฟืองเต็มเลย
เขาน่าจะเพิ่งเพาะต้นไอ้ต้นพริกต้นอะไรหรือเปล่าแม่ต้นไอ้ต้น น่าจะเพิ่งปลูกไว้ต้นพริกมะเขือ
แถวนี้ก็จะเป็นแบบบ้านหลังคา ใกล้กันนะคะ เกือบชิดกันเลยทีเดียว
แต่เมื่อกี้นะห่างมากเลย
อู้ต้นโพใหญ่
แบบนี้ไหม
อืม
สามแยก
ไหนวะ
นักเรียนเขาก็ปิดเทอมกันหมดแล้วบ่
ไปทางไหนวะ
ส่วนมากนักเรียนที่นี่เขาจะไปเรียนที่ไหนกัน
ไม่รู้
ในเมืองเนาะ น่าจะเป็นในเมืองหรือเปล่า สกลนคร
บ้านเราก็ไปซื้อ โอ้บ้านใกล้ชิดกันหมดเลย
รอก่อนนะคะบ้านหนองมะเกลือ หลังคาติดกันเลย มีรั้วอ่า สำหรับความปลอดภัย ในการอยู่อาศัย
เดินทาง
ก็บางหลังคาก็จะเป็นบ้านไม้แบบโบราณสองชั้น มีพืชผักสวนครัวรั้วกินได้
รับถอนผมงอก
ตรงนี้ไหม
ทำไมเขา
ซื้อน้ำปั่นเนาะ
ไปรับถอนผัวงอกก่อนพี่น้อง
ซื้อน้ำปั่นก่อน
ทำไมเขาขึ้นป้ายเท่จัง
ไปลงไปซื้อ
ไป เอาอะไรแม่
อ่าพอมาต่อยลงไปนะคะ ซื้อของกับชาวบ้านนะ เลือกแล้ว ซื้อน้ำปั่นนะ ปากขมุบขมิบขมุบขมิบนะพี่น้องนะ น่าจะคุยกับชาวบ้านนะ มีชี้โบชี้เบด้วย แถวนี้ก็น่าจะคุยกับชาวบ้านนะคะ กับเจ้าของร้านค้าเนาะ เอากลับมากลับมา
ลงมาก่อนลงมาก่อนไป เดี๋ยวรถก่อน ไม่ได้ยิน
อันนี้จะเป็นหูหิ้วนะคะ น่ารักมาก
หูหิ้วสุดยอดเลยนะฮะ
ก็เป็น
ทำเองบนนี่หูหิ้วนี่
อื
<laughs> นึกว่าทำเอง
ม น่ารักเนาะ
<laughs>
วันนี้อากาศร้อนนะ
อืม
รสชาติใช้ได้เลยทีเดียวพี่น้องชาเขียว แบบบ้านๆเราเนาะ แต่ที่ถูกตาถูกใจก็คือหูหิ้วนี่แหละนะ ไม่ได้เป็นถุงพลาสติกนะ
เก๋ดีเก๋ดี
เก๋ไก๋ วันนี้เราก็จะออกสำรวจไปเรื่อยๆนะคะ ก็ เอฟ ซี อย่าลืมมาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ ก็เราก็จะไปมอบโอกาสให้คนที่ยังไม่มีโอกาสนะคะ โชว์สิ วันนี้มาต่อยมาด้วยพี่น้องนะ ปิดเทอมนะ อ่า ก็พามาต่อยไปเที่ยวด้วยนะ ไปหาความรู้นะคะ ให้ตัวเองเนาะ ไหนโชว์ น่ารักมาก นี่
ให้ขอปิดฝาได้ไหม
เอาไปใส่แก้วของเราได้ไหมที่บ้านนะ
ได้
ไหนไหนโชว์โชว์แม่ดิ
ถ้ามันถ้ามันไม่หักก่อน
โอ้เป็นไม้นะครับ
น่ารักเนาะมาต่อยเนาะ
เอฟ ซี
แม่ไม่ได้ว่ามาต่อยน่ารักแล้วแม่ว่าไอ้หูหิ้วมันน่ารัก <laughs>
มาก
เอาเมื่อกี้เราก็นะคะ ได้แวะซื้อ น้ำปั่นนะคะ แล้วก็คุยกับแม่ค้าเนาะ คุยกับชาวบ้านนะ
ใช่
ก็ มีหูหิ้วนะคะ ที่ถูกตาถูกใจนะ น่ารักเลยทีเดียวนะ ทำจากไม้ไผ่นะ ก็ไป ไปกันต่อ พี่น้อง เดี๋ยวเราไปบ้านพ่อผู้ใหญ่ นะ
ใช่ นี่ที่ตรงกลางผู้ใหญ่บ้าน
นี่มาถึงแล้ว หมู่หกนะบ้านหนองมะเกลือหมู่หกนะคะพี่น้อง อันนี้ซอยเหรอ โอ้ซอยเข้าบ้าน
อืมเข้าไปด้านใน เข้าไปเลยเนาะ
เอานั่งไงลูกศร ซอยเข้าซอยเข้าบ้านพ่อผู้ใหญ่
เย้ไม่ตกหลุม
เอามาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ